Everyone report to the dance floor, to the dance floor, to the dance floor. Now everyone report to the dance floor. All right, stop.
หลังจากที่ผมใช้สารเสริมประสิทธิภาพมอเตอร์เทคตัวนี้รู้สึกว่าเครื่องอัตราเร่งเครื่องยนต์ดีขึ้นครับ แล้วก็เดินเรียบและเงียบขึ้นด้วย รู้สึกประทับใจมากครับผม
Accusation. No worries, Papa's got a brand.
ทุกวันนี้ราคาน้ำมันก็แพงขึ้นมากทำให้ค่าใช้จ่ายของดิฉันเพิ่มตามขึ้นไปด้วย ตั้งแต่ดิฉันได้รู้จักสารเสริมประสิทธิภาพมอเตอร์เทคตัวนี้ทำให้ดิฉันลดค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยค่ะ
ดิฉันเป็นคนหนึ่งซึ่งใช้แก๊ส แอล พี จี ช่างหลายคน เตือนดิฉันบอกว่าใช้แล้วเครื่องจะร้อน ตั้งแต่ดิฉันรู้จักสารเสริมประสิทธิภาพมอเตอร์เทค เครื่องยนต์ของดิฉันก็ไม่มีปัญหาอีกเลยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ของผมคันนี้นะครับ เมื่อก่อนต้องเข้าอู่ซ่อมรถเป็นประจำวิ่งก็ไม่ดี น้ำมันก็หมดเร็วนะครับ แต่เมื่อผมรู้จักสารเสริมประสิทธิภาพมอเตอร์เทคตัวนี้แล้วรถผมไม่ต้องเข้าอู่อีกเลยนะครับ รถวิ่งได้เงียบสารตัวนี้ดีจริงๆเลยครับ
ผมต้องเดินทางไกลเป็นประจำ เครื่องยนต์ผมจึงต้องพร้อมเสมอ ตั้งแต่ผมใช้สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้ รถผมวิ่งได้ไกลขึ้นประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ขอบคุณมอเตอร์เทคครับ